โอเค วันนี้เรามาสำรวจที่ดวงจันทร์นะ ดีที่ดวงจันทร์ในโลกใน นี้มีแก๊สออกซิเจนด้วยเลยเราถอดหน้ากากได้ ทุกคนเตรียมพร้อมกัน ทุกคนเตรียมปืนพร้อมนะ ครับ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  โอเค พร้อมแล้ว เฮ้ยนั่นอะไรนะ แล้วท่านกระโดดทำไมครับ เออลืมไปลืมไปลืมไปขอโทษทีโทษที นั่นมัน มนุษย์ต่างดาวนี่เนาะ เฮ้ยมีคนมาบุกยานเราว่ะ เฮ้ย แกมัน นายนั่นแหละมนุษย์ต่างดาวนี่ดาวพวกเราเว้ย เออจริงด้วย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ย่า เฮ้ยน่าจะบุกเลยเหรอ แง่ เจอลูกซอง เจ้ามนุษย์ ตาย นี่ มนุษย์ต่างดาวโดนยิงโดนสอยยิงไปหน่อย โดนยิงไปเต็มเต็ม เต็มเต็มท้องเฮ้ยไม่ฉันตาย ฉันมีร่างกายยืดหยุ่นเว้ย ร่างกายฉันยืดหยุ่น และฉันก็ควบคุมสิ่งของได้ด้วย นี่ เออเฮือช่วยด้วย เฮ้ยเนาะเปิดศึกยิงเลย ครับ ยิงมัน เฮ้ยปืนลั่นเหรอวะ เฮ้ยปืนปิว โอเคดี ปืนอย่างนั้นก็ปิว ยิงมัน สอยเรียงตัวเลย หลบ หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยเอาใหม่ยิงใหม่ยิงใหม่ นี่ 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 ลงล่างด้วย ตัวนี้ด้วย นี่ นี่เต็มหัวเฮดช็อตกระบาลแยก มาดิ แกฆ่าเพื่อนฉันแกต้องตาย นี่ โอ้ไม่ละ กระจอกจริงๆพวกนี้ ไม่มีปัญญาจะสู้ก็สู้ เยอะ ลูกเตะสลาตัน เอื้อ เฮ้ย อะไร ลูกน้องฉัน ตุยกันหมดเลยเหรอเนี่ย แกฆ่าลูกน้องฉันตาย แกตายซะ เฮ้ย นี่มันเสื้อราคาแพงเลยนะโว้ย เสื้อราคาแพง จัดที่ไหนไม่ได้แล้ว จัดที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ไปแล้ว ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแหลก ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว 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 ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ตรงไหนสิ้นสุด โอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเค มันสิ้นสุดตรงนี้แหละ ไม่ได้ไปถึงที่สุดคลิปนะ แต่เดี๋ยวนะ ข้างล่างนั่นใครอ่ะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย โอเค ถึงสุดขอบแล้ว นะ จากเรดาร์ฉันดูแล้ว นั่นมัน สวัสดีครับอาจารย์ เนาะ สปายแกยังไม่เลิก จะฆ่าผู้สร้างอีกเหรอ จะจัดการ แกยังไม่เลิกจะจัดการผู้สร้างอีกเหรอ ใช่ ผมยังไม่เลิกครับอาจารย์ บอกมา ว่าไอ้ผู้สร้างนั้นมันอยู่ไหน ข้า ถึงตุยข้าก็ไม่บอก ได้ไม่บอกใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็ ต้องชี้วัดกันแล้ว นี่ ฝีมือเก่งไม่เบาเนี่ย แต่จะเก่งเทียบอาจารย์ได้ยังไง หืม หลุดโลกไปแล้ว หลุดโลกไปแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ย แกพาฉันไปลอยฟ้าเลยแล้วฉันต้องทำใหม่เลยเนี่ย แต่ทำไมตัวสีข้าเปลี่ยนไปเนี่ย อ๋อขอโทษครับลืม เฮ้ย ผู้สร้างทำอะไรฉันเนี่ย นี่ เฮ้ย ฉันใส่อะไรเนี่ย เฮ้ย ย่า จะบอกได้ ท่านอาจารย์จะบอกได้หรือยังว่า ที่อยู่ของเจ้านั่นมันอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของเจ้าผู้สร้างมันอยู่ไหน ถึงตุยข้าก็ไม่ฉันบอกแล้วนะใช่ไหมว่าถึงตุยข้าก็ไม่บอก งั้น อาจารย์ก็ตุยซะ อาจารย์อยู่ไหน จะอยู่ใน ก๋วยเตี๋ยว
เลขศูนย์มาแล้วมึงถอดแบบไอ้ชายาเลยอ่ะ ให้หักเลย
ย่า ย่า โอ้ยย่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมโลกนี้มันรู้สึกแปลกๆฮะ กูกระเบิดกับอากาศ ไม่วิมันดูดฉัน พลังของใครกันเนี่ย พลังของใครกัน ฉันต้องหาให้เจอว่ามันคือพลังของใคร อย่าบอกนะมันคือพลังของใครนะ ฉันอยู่นี่ ย่า แกอยู่ไหน ผมอยู่นี่ครับอาจารย์ ไอ้พลังนั่นทำให้ฉันเจ็บหนักเลย เฮีย ลูกเตะสลาตัน เออ เราใช้พลังอันเตะแล้วสินะ แกใช้อันเตะฉันก็ใช้อันเตะกลับเหมือนกัน งั้นเอามาอันติอัดกันไหมล่ะ ก็มาสิ ก็มาสิลูกศิษย์ เห็นลงมาก่อน เฮ้ย เนื้อ
ผมรอให้มันมีเกมอย่างนี้มานานแล้วเว้ย
ย่า
ที่ผ่านมามันแบบ turn-based อะผมไม่ถ
ย่า เราไม่ยอมแกหรอก ย่าพลังมันเกิดผสมกันแล้ว มันเกิดผสมกัน มันผสมกันแล้ว เฮ้ย พลังนั้นมันมาอีกแล้ว พลังอันนั้นมันมาอีกแล้ว ไม่ มันมาอีกแล้ว ไหนกัน ท่านอาจารย์จะบอกผมได้หรือยังมันอยู่ที่ไหน ว้าวเราแกทำให้เจ็บหนักเลยนะ เอาพลังสีฟ้าของแกนะ ฉันบอกก็ได้ เจ้านั่น อยู่ที่ เฮ้ยทำไมผมมีสองคนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ฉันจะไปรู้กับแกไหม โอเคมีคนเดียวแล้ว อยู่ที่ไหนอาจารย์บอกมาเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่บอกถ้าอาจารย์ไม่บอก อาจารย์ก็อยู่แต่ตรงอาจารย์ก็ไม่ต้องไปไหนอยู่ อาจารย์ก็ ไม่ต้องไปไหนอยู่แต่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนึงนะ เส้นไหนนี่เส้นนี้ก็ได้ เราใช้พลังหยุดเวลาสินะ ทำไมผมผนึกอาจารย์ไม่ได้ ฉันไม่ใช่พวกกระจอกพวกนั้นนะสิ เฮ้ยนี่ อาจารย์จะบอกไหม ฉันอาจจะไม่ออกฉันบอกก็ได้ มันอยู่ที่ไหนอาจารย์ มันอยู่ที่ โลกมนุษย์ ฮะ แค่โลกมนุษย์เนี่ยนะ ทำไมฉันคิดไม่ออกแล้วเนี่ย แต่ก็ขอบคุณอาจารย์ ก็ลาก่อนเฮ้ยไม่ ฉันจะตามหาแกให้เจอ ไอ้ผู้สร้าง